หลายคนต้องเผชิญปัญหากับความเจ็บปวด แล้วก็หาวิธี move on จากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้สักที ไม่ว่าความรักนั้นจะเป็นความรักที่เขาจากไป หรือเราจากไป วันนี้อยากให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจก่อนว่า เราไม่ได้เป็นคนเดียวที่เผชิญหน้ากับเรื่องนี้ พี่เองก็เป็น หลายคนก็เป็น ทีเนี้ยการ move on มันไม่ใช่เรื่องง่าย และที่สำคัญคือเราต้องใจดีกับตัวเองให้มากที่สุด แล้วเราจะ move on จากความรักความสัมพันธ์ของเราได้ยังไง อันแรกเลยนะทุกคน คือการยอมรับ การเผชิญหน้ากับมัน การยอมรับและการเผชิญหน้ากับมันโดยที่ไม่เร่งรัดให้มันหายไป เห็นมัน เข้าใจมัน ว่ามันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เห็นว่าเราเสียอกเสียใจ แล้วเข้าใจมัน ยอมรับมันว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เวลาที่เราทุกข์ เวลาที่เราทุรนทุราย มันเกิดจากว่าเราต้องการให้มันหายไป แต่มันไม่หาย มันก็เลยต้องฝืนเผชิญหน้ากับมัน ถ้าอยากร้องไห้ ก็ให้ร้องไห้ออกมาให้หมด ถ้าอยากโกรธ ก็ให้ตัวเองได้รู้สึกโกรธ การที่เราจะได้รู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นน่ะ อย่างไม่มีขอบเขต ให้เต็มที่ไม่ว่าเธอจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ต่อให้เธอเป็นผู้ชาย เธอจงจำไว้ว่า เธอร้องไห้ได้เช่นกัน ไม่มีใครบอกว่าผู้ชายที่ร้องไห้เป็นผู้ชายอ่อนแอ เมื่อเธอรู้สึกว่าเธอเจ็บปวดจนทนไม่ไหว ใครก็ร้องไห้ได้ทั้งนั้น เพราะการร้องไห้เป็นเหมือนน้ำที่ล้างบาดแผลให้มันเบาลง เราจึงร้องไห้ออกมาเพื่อให้ใจเรามันเบาลง เมื่อเราได้สัมผัสถึงอารมณ์ทั้งหมดอย่างเต็มที่ มันจะช่วยให้เราปลดปล่อย ความรู้สึกที่เราเก็บมันไว้ข้างใน ที่มันกัดกินเราออกมา อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้และช่วยได้ดีก็คือการเขียนระบายความรู้สึกทั้งหมดในสมุด หรือในสมุดโน้ต หรือว่าในโน้ต หรือจะเล่าให้เพื่อนฟังก็ได้ แต่เชื่อมาว่ายิ่งเราเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วเล่าเรื่องเดิมๆให้เพื่อนฟัง นอกจากเราจะเสียแฟนแล้ว เราจะเสียเพื่อนด้วย ข้อที่2คือให้เราสร้างขอบเขตให้ชัดเจน ซึ่งนั่นสำคัญ การสร้างระยะห่าง ระหว่างกัน การบอกเลิกกัน การหยุดความสัมพันธ์ต่อกัน ไม่ได้แปลว่าเขายังโทรหาฉันได้ปกติ เขายังพูดคุยกับฉันได้ปกติ เขายังทำตัวเหมือนเดิมปกติ แต่เขาไม่คบฉันแล้ว อันนั้นไม่ได้เลิกกัน อันนั้นคือเราถูกเขาเลี้ยงไว้ต่างหาก ถ้าวันนี้เลิกกัน เธอทำใจได้ไหม มีคำถามกับพี่ว่าบล็อกเขาดีไหมคะ คำตอบคือบล็อกไม่บล็อกไม่สำคัญ เพราะใจความสำคัญของมันคือใจเราทุรนทุรายแค่ไหน ถ้าเรา อดทนได้รับมือกับอารมณ์ตัวเองได้ ไม่บล็อกก็ไม่ได้เป็นไร แต่ถ้าบล็อกแล้วยังใจอดรนทนไม่ได้อยากคุยกับเขา เราก็จะไปหาเรื่องตามหาเขาอยู่ดี มันเลยไม่สำคัญ หยุดการติดต่อกันชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นการส่องโซเชียลเขา การโทรไปหาเขา ส่งข้อความเขา การพยายามที่จะส่งพลังงานไปกับเขา แต่ให้เราให้พื้นที่กับหัวใจตัวเองได้พัก ได้หายใจ และไม่จมอยู่กับความทรงจำเก่าๆ ข้อที่3คือให้หันกลับมารักตัวเอง ซึ่งสำคัญมากๆ เวลาที่มีใครสักคนจากไป หรือความสัมพันธ์มันพัง หลายต่อหลายครั้งเราจะมานั่งคิดว่า ฉันไม่ดีพอ เขาถึงไม่รัก ฉันไม่มีค่าอะไรเลย เขาถึงไม่รัก ฉันเป็นคนไม่ดี เขาก็เลยต้องจากไป เพราะมันเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราถูกปฏิเสธ แต่รู้ไหมว่า มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับเราเลย ความสัมพันธ์ที่มันพังไป มันก็แค่พัง มันก็แค่คนสองคนที่เคยรักกัน ไม่รักกันแล้ว มันก็แค่คนสองคนที่เคยอยากไปต่อด้วยกัน ไม่ได้อยากไปต่อแล้ว ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรา และยิ่งถ้าเกิดว่าเราชอบมีคำพูดแบบนี้ในหัว ฉันคงไม่เจอใครที่ดีเหมือนเขาอีกแล้ว ฉันคงไม่เจอใครที่ดีกว่านี้อีกแล้ว ตอนนี้ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน ถ้าเรามีความคิดแบบนั้นว่าเขาดีเหลือเกิน ดีจนแกหาใหม่ไม่ได้อะ ให้แกลองกลับไปสำรวจดูซิว่าอะไรเป็นคำจำกัดความ อะไรคือข้อจำกัดของความคิดของเราที่เราคิดว่าเราหาดีกว่านี้ไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราดีพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเรามีดี เราจะหาดีกว่านี้แค่ไหนก็ได้ แต่ไอ้ที่เราคิดแบบนี้ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มีดี และโลกนี้มันมีจำกัดเหลือเกิน ถ้าเราเชื่อว่าเราจะไม่เจอคนดีเท่าเขา แน่นอนเราไม่เจอ เพราะความคิดเรามันจำกัดสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา ลองไปหาอะไรทำ ไปออกกำลังกาย เวลาที่คิดถึงเขาอะ ให้ลองไปหาอะไรทำ ลองถามตัวเองสิว่ามีอะไรที่ฉันทำแล้วฉันจะมีความสุข ไปดูหนัง ไปออกกำลังกาย ดูซีรีส์ กลับไปทำสิ่งที่เคยชอบ แต่เราไม่เคยมีเวลาทำในตอนที่ เรามีเขาในชีวิต ข้อที่ 4 คือสร้างชีวิตใหม่ ให้กับตัวเอง การ เลิกกับใครสักคนไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบของเรา ลองตั้งคำถามดูสิว่ามีเป้าหมายอะไรนะ ที่ฉันคิดว่าฉันอยากจะทำ แต่ฉันยังไม่ได้ทำ มีสิ่งที่ฉันอยากจะเติบโตไปเป็น เป้าหมายในชีวิตของฉันคืออะไร ถ้าคิดไม่ออกวิธีพี่เลย หลับตาดูสิว่าถ้า1ชั่วโมงต่อจากนี้1วันต่อจากนี้ไม่ลืมตาตื่นแล้ว มีอะไรที่ฉันจะเสียดายว่าชีวิตฉันยังไม่ได้ทำ แล้วไปทำ ไปลงเรียนคอร์สใหม่ๆที่เราสนใจ ไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป ไปลองทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ การทำแบบนี้จะทำให้เรามีเป้าหมายและหลุดจากวงโคจรเดิมๆ จำไว้ว่าเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง และเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้ง นี่คือกระบวนการที่จะทำให้เราสามารถ move on จากคนคนนั้นได้ ทีนี้ในขั้นตอนของการ move on ทุกคน มันจะเป็น เหมือน circle เหมือนวนลูป วันนี้ตื่นมารู้สึกดีกับตัวเองมาก ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงคิดถึงเขาอีกแล้ว แล้ว วันถัดมาจมไม่อยากลุกไปไหนไม่อยากทำอะไร มันเป็นเรื่องปกติ จงอย่าโทษตัวเอง ถ้าเราเป็นแบบนั้น แค่ทำความเข้าใจกับตัวเอง ทำความเข้าใจว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ ให้กลับมาข้อที่1ใหม่ คือยอมรับเข้าใจและปล่อยวาง ที่สำคัญคือทุกคนควรจะมีสติ มันมีสติระลึกรู้อยู่เสมอว่าณขณะนี้เรารู้สึกยังไง ณขณะนี้เรารู้สึกกับตัวเองยังไง คิดบ่อยๆ ถามตัวเองบ่อยๆ แล้วเราจะก้าวข้าม ความเจ็บปวดนี้ได้ในที่สุด จำไว้ว่าเวลาที่เราทุกข์ เวลาที่เราทรมาน เวลาที่เราอยากให้มันหาย มันเกิดจากใจที่เราอยากให้มันหาย แต่เราควบคุมมันไม่ได้ เราควบคุม เราเร่งรัดใจของเราไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผชิญหน้ากับมัน มีสติเห็นมัน รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ เผชิญหน้ากับมัน อย่างคนที่กล้าหาญที่สุด พี่จะใช้คำว่าเหมือนคนกลั้นหายใจเดินใต้น้ำที่ไม่รู้ว่าจุดหมายมันคืออะไร แต่รู้ว่ามันมีปลายทางแน่นอน เพราะมันเป็นอย่างนั้น เรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะหายได้ในที่สุด แต่วันนี้เราแค่เจ็บปวด และเรากำลังจะเดินไปข้างหน้า ทั้งๆที่ เราเจ็บปวด แต่วันหนึ่งมันจะหายได้ เมื่อเราคิดภาพได้แบบนี้ มันจะทำให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกของเรา อันนี้เป็นเทคนิคของพี่นะคะ มันอาจจะเกิดจากตอนที่พี่วิปัสสนา พี่จะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งว่า ตอนที่เราวิปัสสนา สายที่พี่ปฏิบัติเป็นสายที่เคร่ง แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าลองสิ ลองนั่งท่าขัดสมาธินั่งสมาธิเนี่ย โดยที่ไม่ขยับ เอาสักชั่วโมงหนึ่ง ทุกคนรู้ไหมว่าแค่10 นาทีก็อยากขยับ แต่เราดันตั้งสัจจะแล้วว่าเราจะไม่ขยับ ใจมันทุรนทุรายมาก มันเร่งรัด มันอยากให้เวลาหมด มันอยากให้ความเจ็บนี้มันหาย แต่ความอยากนั้นไม่เคยทำให้อะไรหาย มันมีแค่ความอยาก เหมือนที่เราอยากที่จะลืมเขาให้ได้เนี่ย แต่เราทำไม่ได้เพราะมันยังจำอยู่ สิ่งที่ทำให้พี่ได้สติ ให้เรานั่งอยู่กับมันจนได้ครบชั่วโมงก็คือ ก็นั่งดูมันไป มึงเจ็บใช่ไหมกูจะดูมึง มึงเจ็บตรงไหน มีสติ ทุกลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกเจ็บ แต่ไม่ขยับ ก็นั่งดูมันอยู่ตรงนั้น สุดท้าย เวลาหมด อ้าว เราผ่านมันไปได้นี่หว่า เหมือนกัน ในความสัมพันธ์ก็ไม่ต่างกัน เราเร่งรัด อยากให้มันหาย เราเลยทุกข์ แต่เมื่อไหร่เราไม่ได้เร่งรัด อยากให้มันหาย มีหน้าที่อย่างเดียวคือดู ดูมันไปเรื่อยๆ ถึงเวลา เอ้า หายแล้วเหรอ ลืมไปเลย แล้วมันจะทำให้เราก้าวข้ามสถานการณ์นี้ได้ ลองเอาเทคนิคพี่ไปใช้ดูนะทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ